วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบผมนะครับสีแดงใน stream นะหรือว่าจะเป็นกางเกงที่ผมเอาไว้ใส่ตอนเล่นหรืออะไรอย่างงี้นะครับสามารถกดไปดูในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้ให้หรือว่าอยู่ในเกี่ยวกับนะครับสามารถเข้าไปเลือกดูได้เลยเด้อสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ NJS Review นะครับผมอันนี้คือมีคนจากทางบ้านเขาส่ง hand มาให้ผมนะ เขาส่ง hand มาให้ผมดูนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์การเล่นของเขาก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะคนนี้เขาชื่ออะไรวะ ไม่ทราบนามนะครับ hand เขาไม่ทราบนามนะคนนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าตรงไหนที่ไม่ดีหรืออะไรยังไงนะตรงนี้นะครับ เอาแล้วทำไมเขาเปิดจอนี้ค้างไว้วะ ผมกอไปหน่อยดีกว่าตรงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ แป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคได้เคียวชิ้นแรก แล้วไงต่อได้เคียวชิ้นแรก ส่องบ้านอื่น ใช้ได้คนนี้ถือว่าระดับหนึ่งนะโอเคขายตัวเอ้ยโอ้โหคนนี้ หลักการเล่นถือว่าโอเคเลยนะทุกคนมีการซื้อตัวมาก่อนแล้วก็ดูบ้านอื่นว่าสู้กี่บ้านนะครับ แล้วก็แบบ ขายตัวเพื่อเล่นยอมแพ้นะถือว่าโอเคเลยนะอันนี้นะครับ โอเคผมขอข้ามไปเลยนะสามตา ผมข้ามไปตาที่สี่เลย โอเคตีคลิปรอบนี้ โอเค โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเงิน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 ทุกคนเงิน เงินไม่40เงินเงินพนมเงิน เงิน40โอเค คนนี้ เหมือนจะไม่เงินไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่านะครับถ้าเขาไม่ขายคือเรียบร้อยนะตรงนี้นะครับ เอายัง ขายตัวนึง ขายตัวนึง เอายังไงอีกบาทนึงฮัลโหล โอเคคนนี้แม่งพลาดแล้วมั้งเนี่ยจุดแรก คนนี้จุดแรกพลาดแล้วนะครับทุกคนสังเกตดูเมื่อกี้นะเงินเขาตรงนี้นะทุกคนสังเกตดีๆนะครับเงินเนี่ยตรงเนี้ยเขามีอยู่39เขาไม่ยอมขายตัวหนึ่งเพื่อเอาเงิน40นะ อันนี้คือจุดแรกที่เขาพลาดนะครับ ซึ่งมันผมว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะ คือมันไม่ค่อยดีมันจะส่งผลเสียเราในระยะยาวนะครับอันนี้ได้สร้อยม่วงนะครับใส่ของ เคียวถ้าเกิดเป็นผมผมจะเอาไปใส่ซีเนียลนะครับแล้วก็สร้อยม่วงผมคิดว่าผมใส่เรียบนี่แหละ เดี๋ยวก่อนหน่อยนะทุกคนให้มันเร็วๆหน่อยนะครับ วันนึงโอเค อันนี้ วางตัวก็มาตรฐานใช้ได้อยู่โอเคข้ามไปก่อนตรงนี้ยังไม่ค่อยสำคัญโอเคชิ้นนี้ แป๊บหนึ่งนะ โอ๊บทอย กรอชิ้นนี้ต้องเรียกโอ๊บอยู่แล้วครับ ชิ้นนี้ต้องเรียกโอ๊บอยู่แล้วชิ้นนี้เรียกโอ๊บอยู่แล้วนะ โอเคหยิบถูกแล้วไงต่อ โอเคเอ้ยโอ้โหทำข้าวมด2เลยเหรอผมว่ามันเปลืองเงินไปนิดนึงหรือเปล่าตรงนี้นะ ไม่รู้นะครับทุกคนส่วนถ้าผมเล่นผมจะยังไม่ทำนะเพราะว่าทุกคนลองดูไอเทมเราเป็นนาคอสเปิดลำใช่ไหมพอมันเป็นนาคอสเปิดลำเนี่ยผมว่าไอ้พวกพ่อมดกับยอนเนี่ยผมว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นเราอาจจะได้เล่นเดมิกอสหรือเราจะไปเล่นพวกแบบ นาคอสเปิดลำอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพ่อมดไม่น่าทำ2เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องขายทิ้งครับเพราะว่าช่องมันไม่พอนะ ตรงนี้นะ ไม่ไหวอ่ะเห็นปะพ่อมดมันแบกไม่ได้นะครับมันพ่อมดมันแบกไม่ได้ทุกคน เรียบร้อยนะแพ้นะครับ การวางตัวเขาก็โอเคนะวีล่า2ดาวซื้อมาโอเค เคียววีล่าโอวีล่าสร้อยม่วงวีล่า ใส่ป่าวะเนี่ย ดูว่าเขาใส่ป่ะ
I'm Gracie. I speak for the trees. Someone help me with this wind!
อะไรอะ เอา โอ๊บกับสร้อยม่วงไม่ใส่วีล่าเอ้า อะไรอะ อะไรวะเนี่ยผม เฮ้ย เราต้องจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเราช่วง late game อ่ะคนเล่นนอร์แมนเยอะเราต้องใส่นะครับของให้วีล่าเพราะว่า มันสู้พวกนอร์แมนไม่ได้อยู่แล้วเว้ยต้นเกมอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อน ทำไมเขาถึงไม่ใส่โอ๊บวะเพราะว่าผมไม่รู้ดิผมว่าเขาหลุดนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ๊บกับสร้อยม่วงวีล่าก็ยังสู้ไม่ได้อะผมว่าจริงๆ เนี่ยดูดิ เห็นปะจะหลุดเอาเรียบร้อยเลยชนะเลย คือแทนที่เราจะเล่นชนะต่อเนื่องไปเลยครับเข้าใจปะคือของเราดีเราต้องชนะต่อเนื่องเพื่อหาของอ่ะ โอเคได้นาคอสอ้าวโอเคทุกคนสังเกตดีๆตอนนี้เขาได้นาคอสแล้วใช่ไหมเขาได้นาคอสแล้วได้ เดมิกอสแล้วเขาสามารถเล่นนาคอสเปิดลำได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมดูที่เขาตีคลิปเสร็จเขาจะได้อะไร ได้เกาะดูดิเลือกอะไรตายเกิด โอเค นาคอสเปิดลำ เห็นปะเขาต้องขายพ่อมดออกอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็ต้องขายพ่อมดเนี่ยเอาวีล่าออกเล่นนาคอส วีล่าออกเล่นนาคอสเอานอร์แมนออกอีกตายแล้วอย่างนี้ไม่โอนะ เคียวใส่วีล่าเคียวใส่วีล่านาคอสตายเกิด โอเคแบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้พอกันเหมือนกันแบบนี้ได้นะเล่นแบบนี้ก็ได้ครับไม่ได้ต่างกันมาก โอเค การวางตัวโอเคครับการวางตัวโอเค การหลังดี โอเคนาคอสเปิดลำ สวยเอ้ยก็โอเคนะคนนี้ก็พอเล่นได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะแต่ผมว่านาคอสอะใส่ตายเกิดดีกว่า นี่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  โอเคเพราะว่าทุกคนรู้ว่าทำไมถึงใส่ตายเกิดดีกว่าเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไปโดนเขาโถมอะมันจะไม่ดีคือเวลาเราใส่ตายเกิดให้ตัวที่มันไปอยู่ข้างหลังอะเวลามันตายอะมันจะเกิดใช่ไหมและตัวทีมเขาอะมันจะต้องหันไปตีตัวนั้นอีกทีหนึ่งเม็ด เม็ดมาโอเคสวย ก่อนนิดนึง ได้กบยาเรียบร้อยเวลาเล่นห้ามอัพกบ2เด็ดขาดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเสียเงินในการไปอัพกบทั้งหมด6บาทถูกไหมมันตัว2บาท พอเราอัพกบเป็น6บาทเนี่ยคุณจะเสียเงินไปทั้งหมดแบบเงินคุณจะไปแช่อยู่ตรงนั้นอ่ะ4บาท ทั้งที่คุณยังไม่ได้ปลาหมึกเลยหรือยังไม่ได้เบอร์ดัมเลยนะ คือคุณแต่คุณไปอัดกบแล้วอ่ะ2ดาวอ่ะคิดดูแล้วกัน คือมันไม่ควรนะครับถ้าตัวยังไม่ครบผมว่ากบแม่งยังไม่ควร2ดาวอ่ะเราเก็บตังค์ไปโลหาตัวอื่นตอนจังหวะอื่นดีกว่า อันนี้รอบนี้เราเจอโอ้โห น่าจะโดนว่ะผมว่ารอบนี้น่าจะโดนละ โอเค โอเคครับก็วางตัว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผมว่าน่าจะต้องบีบเข้ามาหน่อยนะ หมึก โอเคเอาอ๋อขายถูกแล้วเล่นบีดถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว โอเคเม็ดยืนข้างนาคอสโอเคเอ้ยคนนี้ได้เนี่ยคนนี้สเต็ปได้อยู่ขึ้นเวล ขึ้นเวล ขึ้นเวล โหการวางตัวไม่ดีว่ะ อย่างเงี้ยถูกต้องทุกคนเขาวางอย่างงี้ถูกต้องนะ อย่างงี้ถูกต้องขึ้นเวลขึ้นเวลโอเคคนนี้เป็นเว้ยคนนี้ได้เลย ระดับหนึ่งเลยนะระดับหนึ่งเลยนะ โอเค เปิดลำสวย เอ้า ที่หายแล้วนาคอสแม่งบั๊กไม่เปิดลำ โอเคสวย โอเค โอเคชนะอยู่นะชนะอยู่ชนะอยู่ชนะอยู่ โอเคสวย จริงๆผมไม่ทำโอเมน2ดาวนะ ผมเล่นผมไม่ทำโอเมน2ดาวนะครับถ้าผมเล่นบีดนะ เดี๋ยวดูว่าคนนี้ทำไหม
Look at this pretty blade.
ลงบัตเตอร์ไฟด้วยว่ะ โอเค โอเคนะคอลำสวย โอเค ลำสวยโอเค บัตโดดโหแพ้เหรอ โอเค สวยนะคนนี้เขาเล่นเหมือนผมเลยนะนาคอสตายเกิดอะไรอย่างเงี้ยถือว่าได้นะเนี่ย คือแบบว่าโอเคเลยนะโอเครอบนี้แพ้ไม่เป็นไรนะ
Magic.
รอบ15ตีคีป2บ้านนี้แต่ที่ผมดูเขาเหมือนเพิ่งจะมาส่องตอนรอบ15นะครับระหว่างเกมผมเขาไม่ค่อยส่องเท่าไหร่นะ ก็อาจจะต้องส่องเยอะขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อจัดตัวให้ดีขึ้นนะ
Magic pervades everything. Magic pervades everything.
ผมขอข้ามไปตอนตีคลิปเสร็จเลยนะ โอเคเบอร์ดัม6บิต6บิตยังขาดฟินิก บัตรอัพดาวมาโอ้โหพอดีเลยว่ะ ยังไง บัตรอัพดาวมา บัตรอัพดาวมา3เดมอนพ่อหนุ่ม เคียวไตเกิด เม็ด เอาแล้วงงงง งง งงงงกูเล่นไงดีว่างง เคียวไตเกิดเม็ดนะสำหรับม้านะครับ ไฟม่วงไม่เอาใส่ด้วย ผมแนะนำนะครับเวลาเล่นน่ะเราควรคิดไว้ก่อนว่าจะเอาของใส่ตัวไหนถ้าเกิดเนี่ยเห็นป่ะเวลาเราเปลี่ยนเผ่าอ่ะเราไม่ได้คิดไว้ก่อนอ่ะ บางทีมันอาจจะทำให้เราแบบว่าคิดไม่ออกว่าจะใส่ยังไงนะ อันนี้ของมันเด้งเองป่าวะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคแต่ก็โอเคนะ พยายามคิดไว้ก่อนว่าจะใส่ตัวไหนนะครับแล้วก็พยายามแบบว่าคิดไว้ก่อนปุ๊บพอเราขายตัวแล้วก็ดึงของใส่เลยครับมันจะทันครับ อันนี้สร้อยสีฟ้าโอเคเปิดมาสมุดเขียวกูว่าแล้วไง จบแล้วมั้งเกมนี้ จบแล้วมั้ง สมุดเขียว โอเค มาหลอด2สวยโอเมนขายทิ้ง โอเมนขายทิ้ง โอ้โหเฮียคนนี้แม่งได้เลยว่าเล่นคล้ายๆผมเลยนะ ถือว่าดูดซับวิชาได้พอสมควรนะโอเควางตัว โอเค วางตัวโอเค เฮ้ยหลังม้าหลังม้าหลังม้าโอ้โหหลังม้าไม่การโดนโบกดึงนะ จริงๆต้องวางการหลังม้าด้วยตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้แล้วเราไม่วางการหลังม้ามันไม่ไหวครับ เวลาเขาโบเค้นมาเขาดึงม้าเราไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีไงเวลาโดนเปต้าเป่าอย่างเงี้ยมันจะไม่คุ้ม พยายามเล่นให้มัน balance ครับ โอเครอบนี้ชนะแล้ว อันนี้ไม่ต้องสนใจแล้ว โอเคดูการจัดตัวเขาซะส่วนใหญ่ก่อนโอเค โอเคเฮ้ย step คนนี้ได้เนี่ยเล่นดีนะคนนี้เล่นดีนะ ถือว่าเล่นดีพอสมควรเลยนะครับถ้าที่ผมดูนะคนนี้โอเคนะ คือถ้าเล่นได้ขนาดนี้ผมว่า ถือว่ามาตรฐานผ่านแล้วนะแต่ยังไม่เคยเห็นตอนของไม่ดีนะครับถ้าของไม่ดีอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะ
Magic pervades. How may I help?
วางมาหลอดกลางเรียบร้อยไม่อันนี้คือ จริงๆแล้วเราต้องดูด้วยนะว่าเขามียอนวางกลางกี่บ้านถ้าเกิดเขาวางกลางสัก 2-3 บ้านอย่างเงี้ยอาจจะขยับมาหลอดมาซ้ายแล้วเอาหมึกไปกลางก็ได้โดดเหมือนเดิมนะ แต่ก็โอเคเราของนำแล้วอ่ะมันก็ชนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะตอนเนี้ย โอ้จอแม่งชอบเด้งครับ โอเค รอบ19วางตัวยังไงเหมือนเดิม เนี่ยแต่เราพลาดเว้ยเราต้องเอาตัวมากันหลังนิดนึงครับในจังหวะกรณีแต่ว่าถ้าเกิดเราส่องแล้วว่ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะวางได้หมดแหละแบบเนี้ยอยู่ที่เราแหละ โอเคนะ โอเค ใช้ได้ โอเค โอเคใช้ได้ครับคนนี้ ตีคลิปเดี๋ยวผมข้ามไปตอนตีคลิปเสร็จเลย โอเคขี้ใหญ่ ขี้ใหญ่มาหยิบขี้ใหญ่มาไม่รู้เขาหยิบหรือเปล่านะครับได้บั๊ก
Magic.
ทำบั๊กก่อน ทำบั๊กก่อนซื้อช่องให้เต็มทำบั๊กก่อนเร็ว ค่อยใส่ของที่หลัง
Magic pervades everything. Water is
โอเคถือว่าคนนี้ถือว่าเร็วใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยอย่างงงอย่างงงอย่างงงเฮ้ย ขี้ใหญ่ไม่โอ้โห จริงๆกรงเล็บมันเรากรงเล็บอะถ้าเล่น3เดมอนไม่ใช้แล้วนะจะใช้เป็นขี้ใหญ่เพราะว่าจะให้มันแบบตีทีเดียวหายไปเลยครับ ให้หมึกก็ได้ขี้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย โอเคนี่วาง อ๋อเขาเล่นเป็นคอมโบ6บีดเฮ้ยคนนี้แก้เกมเก่งนะเนี่ย เฮ้ยคนนี้ผมว่าใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยผมว่าคนนี้เล่นเก่งอยู่ เฮ้ยเขาเล่นดี โอเค ขาดตัดเลือดดูที่1-1ได้ไหม โอเค ทำดีการวางหมากอาจจะยังไม่ดีมากนะปรับปรุงนิดนึงนะครับเรื่องการวางหมากผมว่าหมากหลวมๆหน่อยถ้าโดนผมอาจจะหลุดนะ หมากหลวมๆนิดนึงครับการเล่นโอเคแล้วการใส่ของการแก้เกมการพลิกแพลงอะไรเงี้ยโอเคเลย โอเคครับ
Listen.
And heaven's will.
ตายเกิด ตายเกิดนะไกอาไม่เอาแล้วนะ เรียบร้อย ไกอาเราไม่เอาแล้วเกมเนี้ย เคียวโอ้ตายแล้ว เคียวต้องใส่ม้านะไม่เราจะไม่เอาโกเลตไปใส่ม้านะครับเพราะว่า late game อ่ะม้าต้องใช้เคียวมันกันตายได้ดีกว่าเพราะว่าม้ามันหมดหลอดอยู่แล้วเชื่อผมดิ ไกอาผมว่า ไม่ค่อยจำเป็นอ่ะตายเกิดไปเลย late game ใช้ตายเกิดไกอาใช้เล่นต้นเกมทุกคนจำคำผมไว้เลย ไกอาใช้เล่นต้นเกมยันถึง late game ดีไหมดีแต่ว่า late game ใครตายเกิดเยอะกว่าชนะ ผมเคยวัดผมเคยไปเล่นแบบว่าตอนแข่งแล้ว ผมตายเกิด3อันเขาของดีกับผม แต่ผมมีตายเกิด3อันอ่ะ คือทุกอย่างมันแบบมันตายพร้อมกันอ่ะแต่ผมลุกขึ้นมา3ตัว มันได้เปรียบกว่าครับ late game ถ้าอยากจะชนะชัวร์ๆผมว่าตายเกิดโอเค ถ้าเกิดบ้านเขาไม่ได้เล่น demigod หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ต้องหยิบไกอาเลยมันค่อนข้างแบบไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับเทน จริงๆจริงๆขายเนี่ยจังหวะเนี้ยเรา ขายบัคทิ้งเลยก็ได้นะเงินเราเยอะแยะนะ แต่ว่าถ้าจะ save ก็ไม่ผิดนะครับเพราะเกมนำโอเค ขายไฮยาเตะซื้อเทน ปกติ pro player เขาจะไม่ค่อยทำกบ2กันส่วนใหญ่นะจะไม่ค่อยทำกบ2มันเปลืองเงินเทน2โอเคลิเลีย ดูที่จะใส่ของเทนถูกปะ ไกอา ชิ้นแรก เคี้ยวใส่ม้า ไม่ค่อยดีว่ะ ไม่ ถ้าเป็นผมผมจะใส่ไกอาเม็ดเคียวให้เทนแล้วเอามาหลอดโดดเหมือนเดิม damage มันจะได้เยอะขึ้นครับ เทนมันได้ศาสตร์อยู่แล้วอ่ะ เนี่ยเกมนี้วางตัวไม่ดี จริงๆม้าควรดันขึ้นไปเลยเห็นไหมม้าไม่มีทอยเราต้องดันขึ้นสุดเพราะว่าม้าเขาเปิดโดดเห็นไหม อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีถ้าเกิดเจอคนเล่นเป็นๆอ่ะมันจะแพ้ง่ายครับ เนี่ยเห็นไหมม้าฟรีม้าเขาฟรีอันเนี้ยที่เขาชนะเผลอๆชนะได้เนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีของสมุดเขียวครับ ถ้าไหวอันนี้คือของบ้านนี้ไม่ดีแต่การจัดตัวของบ้านนี้ดีกว่าจริงๆเราต้องวางม้าเข้าไปเลยแล้วก็เอาตัวมาแทงยอนตัวหนึ่งเข้าใจปะมันจะได้ตีทันกันนะครับ วางแบบนี้ไม่ดีละ late game เราควรดันตัวขึ้นหน้าให้หมดตัวแบกอ่ะไม่ควรวางช่อง2เพราะว่ามันสู้ไม่ได้ ชิ้นนี้อะไรเอ่ย สร้อยม่วงเหรอเอ้ยเอาดิ สร้อยม่วง สร้อยม่วงมาหลอด สร้อยม่วงมาหลอดโอมาหลอดเม็ดเอ้ยสร้อยม่วงมาหลอดโอมาหลอดแล้วก็เอาเทนวางข้างมาหลอดเปิดโดด เร็วเร็ว เร็วโอ้โหเนี่ยเห็นปะเขาคิดเนี่ยจริงๆอ่ะเราต้องเอาโอ๊บอ่ะกับสร้อยอ่ะใส่มาหลอดนะครับแล้วก็เอาเม็ดอ่ะของเทนยืนข้างๆกันมันจะได้เปิดโดดเลยตัวหนึ่งไง ยิ่งเรา burst damage เร็วอ่ะยิ่งได้เปรียบ โอเคไหวไหมครับโอ้โหบ้านมันไม่มีใครสู้เราได้แล้วล่ะของเราดีกว่าเยอะเนี่ยโดดชนะแล้ว เนี่ยเทนศาสตร์ทีนึงก็จบแล้วมั้งเกมนี้
Magic pervades.
โอ้บ้าน element นี่หวานกรึบเลยผมบอกให้ element นี่เหลือๆเลยบ้านเนี้ย เรียบร้อยแตก โอเคตีคีป ได้แหวนอ่ะโอเคได้แหวนลงลิเลีย โอเคสวย
Catch me if you can.
ดูดิเขาจะส่องบ้านอื่นไหมผมจะดูว่าเขาส่องบ้านอื่นไหมครับ เทน2ตัวอ้าวโอ๊บ สร้อยม่วง โอเคเทน2ตัวอันนี้เข้าท่าอันนี้เข้าท่า อันนี้เข้าท่าอยู่เฮ้ยกรงเล็บไม่กรงเล็บเราจะไม่ให้เทนนะ กรงเล็บพยายามให้ตัวที่มันตีต่อเนื่องครับอย่าไปให้ตัวนี้อย่างนี้ครับเชื่อผม ใส่วีล่าก็ได้ครับเทนมันไม่เหมาะกรงเล็บอ่ะ โอ้น่าจะสบายแล้วมั้งเกมนี้
Don't worry, I won't bite.
ตายแล้ว อันนี้คือผมคิดว่าต้องไปปรับปรุงเรื่องของการจัดตัวนิดนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้ เปต้าเขาอะเขาวางเป่าม้าเราจริงๆเราควรจะโยกหลบนะถ้าเกิดเปต้าไม่โดนหลับเราเละแล้วเนี่ยเกมเนี้ย นี่ไงกูว่าแล้วโดนจริง โอ้ชนะอยู่เทนแรงอยู่ โอเคแต่ว่าจริงๆต้องเอาม้าหลบหน่อยจะดีกว่า
Don't worry, I won't bite.
ซอย ถอยม้าโอเคโอ้หมึก กง โอ้ชิ้นนี้เป็นผมเอาทอยว่ะ ผมเอาทอยอีกชิ้นหนึ่ง เป็นผมหยิบทอยนะชิ้นนี้นะครับ ช่องกล่อง2นะเป็นผมหยิบกล่อง2กล่องแรกผมไม่เอาแล้วของเยอะแล้วโอ๊บคือโอ๊บสร้อยม่วงเราเยอะแล้วครับผมคิดว่าผมไม่ต้องการพวกมาหลอดเปิดแล้วผมต้องการทอยเพราะฉะนั้นผมจะวางเนี่ยผมจะวางมาหลอดโดดแม่งตรงนี้เลยเนี่ยผมจะวางมาหลอดโดดแม่งตรงมุมนี้เลย ให้มันโดนเปต้าด้วย จังหวะเนี้ย เนี่ยวางมาหลอดตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราควรย้ายมาหลอดไปวางขวาหน่อยให้มันโดนเปต้าดาวเดียวเห็นไหมคือข้อเสียเขาอะเปต้าเขาแค่ดาวเดียวถ้าเราเอาเปต้าเขาตายอะม้าเราจะไม่มีทางล้มแล้วพอไม่มีทางล้มปุ๊บ เราจะเอาม้ามาชนม้าเนี่ยเสมอปุ๊บเลือดเราเยอะกว่าใช่ไหมเสมอเราชนะที่หนึ่งเลยอันนี้เราเจออาจจะเจอคนยังไม่ค่อยเก่งมากครับมันก็เลยอาจจะยังง่ายๆอยู่แล้วของเราดีด้วยแต่ว่าถ้าเกิดของพอๆกันอย่างเงี้ยเราควรจะต้องเอามาหลอดอะไปโดดให้แม่งแตกก่อนจะได้เราม้าเราอะถ้าเกิดไม่มีเปต้าตัดเลือดนะเราชนะแล้ว โอเคถือว่าโอเคนะถือว่าเล่นดีระดับหนึ่งนะครับเกมนี้ก็ถ้าใครชอบ คอนเทนต์แน็กแจ็ครีวิวแฮนด์อย่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ